โอ้แจกลิงก์ดิสทีเข้ามากันลืมเลยวันนี้นะฮะทุกคนดิสนี้ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกครับมันมีแต่ตอนแข่งที่แบบว่ากูไปนั่งเจิมหรือนั่ง เออไอ้เหี้ย พอพอเข้ามาดูดิสนี้เมื่อวานเนี่ยก็คุยกันเยอะดีว่ะไอ้บางจากอีสปอร์ตเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเอามันขึ้นไปเอามันลงมาแหมตีดึงตีดึง ตีดึงตีดึง ตีดึง เฮ้ สวัสดีไอ้
สนุกยัง
<laughs> เมื่อไหร่พี่จะรับ quest ครับเตรียมเงินรอไว้แล้วสักพักหนึ่งน้องขอขึ้น master ถ้ากู master เมื่อไหร่เดี๋ยวกูรับแน่นอน quest อะ master มันดองแต้มไว้เยอะๆได้ เตือนก่อนเตือนก่อน ดิสนี้ใครห้าวดูพี่สมัยนักเลงด้วยมึงระวังโดนอูคูเลเล่ฟาดนะครับ ดู ดูหน้าเจ้าของดิสไว้ก่อนใครห้าวใครมีปัญหาดูดูหน้านี้ไว้
เฮ้ย
กลัวยัง โตมาทำไมเฮ้ยโตไหม stream พวกมึงดูนี่ไง สมัยนั้นแรงอะไรครับเออ <laughs> ตอนสมัยนี้กำลังไล่ตามสาวอยู่สมัยนี้ไม่มีแรงนะแต่สมัยนี้ตอนตอนนี้เลิกเล่นแอลไปแบบสองสามปีอะ แล้วเฮดไปไหนพี่อืมไปไปเขาไปกับคนอื่นละ เออตอนตอนแรกติดสาวแต่ตอนนี้สาวไปคนอื่นละกูก็เลยมาอยู่กับไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย ทินเดเมียอีกไหนไม่ใช่โกดอย่างนั้นหรอวะเพื่อน มึงอาจจะดูเก่งไปหรือเปล่า เบื่อทินเดเมียจังเลย แลกกันไปข้างไงหมูถ้าเกิดแลกกันจริงๆพี่แพ้ดิ damage พี่ไม่สามารถสู้กับเอเอเอตัววัดดวงนี้ได้ไปหามันกันด้วย ถึงเราจะไม่เคยเจอมันเลยก็ garen เจอโม่ ทำไงพี่ไม่เคยเจอเลยว่ะ no idea เหมือนกันทนทนไปมั้งเวลหกก็น่าจะชนะ วิไหนเอา เฮ้ยอย่างนั้นเหรอวะ สวย สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม
คำขอบคุณนะสักคำมีไหม
เอ้ยขอบคุณครับพี่ไอ
แต่ที่ดีมากน้องหมู
เฮ้ยเฮีย อย่าเรียนแล้วตะเนียดปากว่ะ สวัสดีครับมาดูสดครั้งแรกด่าผมหน่อยครับอุ้ยพี่ไม่ด่าคนมั่วซั่วครับ
มีบอร์ดซอสหนึ่งอันแล้วยังแพ้เลนนะ บ้านมึงกูโดนเยี่ยวใส่แน่
มึงกำลังโดนคีปกูเป็นร้อยตัวตีอ่ะ
เกตขามาโว้ย อุ้ย แบกได้ครับ
แน่นอนครับ โกงแล้วไง ชีวิตนี้มันไม่มีอะไรแฟร์หรอกเว้ยน้อง ขนาดคนเราเกิดมายังไม่เท่ากันเลยอ่ามาอีกแล้วอะไรไอเต้อะไร stream เกมไอสัตว์ไม่ใช่หนังชีวิต
ไม่เท่ากันเนี่ยคือขนาดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คนหนึ่งสี่เก้าคนหนึ่งอะไรไอ แล้วหมูชุดขาวพูดทำมาอีกพนมมือนะเด็กๆ
ออก ลึกไปพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับหมูตู้สวัสดีครับ หมุนหมุนแค่นี้ก็ชนะเหรอของกูนำชิ้นหนึ่งเต็มๆน้อง แต่มันยังตีกูไม่หยุดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงวะทินดัมเนีย ไม่พี่อยากลองออกไอ้รองเท้านี้วะบูดอฟสวิตเน็ต กูได้ตังค์แล้วไปทำระยำอีกแล้วกูเห็นได้เมน garen ฝั่ง เอ็น เอ มันออกแล้วมันวิ่งเร็วดีอะ มีสิทธิ์เห็น garen ในเวิร์ไหมครับแต่อีกฝั่งกดแจ็คก็มีสิทธิ์อยู่เออแต่เวิร์ปีนี้อดัมไม่หายไปไหนวะวิจัย garen เสร็จเมื่อไหร่ครับสักวันหนึ่งน้อง นั่นมัน เอ็น เอ พี่แต่เขาก็เมน garen ป่ะวะน้อง อุ้ย
อุ้ยคาซิกอยู่บน
The fuck อ้าวตายดิไอ้เหี้ยแบบนี้
อ้าวไม่ตาย นี่ขอบคุณ ไอ้คาซิกอยู่เมื่อกี้มันฟาร์มโกเลมอยู่นะ
อ่า น่าจะหมดหวังกับแม่ไปละ สิบหกเดือนแล้วไหนเกมผีผมรอวันที่พี่จิตแข็งกว่านี้ก่อน
สิบหกเดือนแล้วไหนเกมผีผม
ตอนนี้จิตพี่ยังไม่แข็งเท่าไหร่
แล้วอะไรแข็งครับ
ต้องตอบมึงไหมเนี่ย ถ้าตอบแล้วมันเหมือนจะไม่ใช่
เอาเด็ก
stream ที่เด็กดูได้เลยนะ มันบอกว่าตับแข็งนี่มันอาจจะดูแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ติดเหล้าไง แต่กูกำลังไปอ่ะ
มันมันล่องหนไปแล้วอ่ะเอา เรียบร้อย
เอ้า เฮ้ยมันจะต้องกลับมาตรงนี้เหรอ
มันเด้งกลับมาทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยกูไม่ได้อาซีละมั้งป่านนี้ไอ้เหี้ย เอาอย่างไร
ดีนายเวฟก่อน ให้ทินดัมเมียมันเห็นแล้วรู้สึกเสียใจอ่ะ
มันมันมันไม่เสียใจดิมันมาหากูนี่ไง
มันไม่เอาเวฟแล้วหรอ ไอ้นี่ฟีดเลนนะ
เดี๋ยวกูไปเล่น บอยกับ
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวกูอยู่แต่กูจะได้ไอ้นี่แล้ววะเอ้ยวายกราฟอีกตั้งสามสิบวิเดี๋ยวกู reset แบบนี้แล้วกูไปเอา Stridebreaker มาแล้วกูเก่งเลย ฟีดไปฟีดไป ไอ้แม่ เดี๋ยวมึงจะได้รู้สึกอะ การเล่นหนึ่งหนึ่งกับฟิโอล่าไหวป่ะครับพี่ skill play match up ครับน้อง ถ้าเกิดมัน riposte ใบพี่ได้ก็นั่นแหละก็ก็ถือว่า garen แพ้ กูกำลังไปเสริมอยู่
เนี่ยว่าแล้วมาจริงด้วย วิธีมันไม่โดนแน่เลย กูตาย อ้าวไอ้สัตว์อยู่ไหนอ่ะ อุ้ยอันนี้เล่นยากนะ
จริง
โอ้โหกรอบแม่ง
จริงไว้เพื่อนกูได้แค่นี้ละ เป็น top ที่ป่ารัก wave เข้าแต่ยังตีกลับอยู่ ทำไงเลิกเกย์ใส่หมูเลิกไม่ได้เลยแต่ฟักโปรดหยุดเกย์น่าจะมีป้ายเตือนในหน้าแชทกูเนาะ แล้วกูวิ่งโคตรไวอ่ะเพื่อน เอ๊บ ขอลอง trade ดูหน่อยวิ่งแฟดเลยอ่ะ
เฮ้ยคามาหาย
ไม่เล่นเกวนอ่ะผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวละครผู้หญิงอะดิ ตั้งเป็นเป็นตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นแอลแรกๆแล้ว แบบว่าตอนนั้นเล่นผมเป็น main mid lane ผมก็ไม่เล่นตัวผู้หญิงเลย แบบว่าเล่นแต่แบบวิกเตอร์ทวิตเฟสอะไรพวกเนี้ยแล้วพอเป็น mid lane ไม่เล่นตัวผู้หญิงแม่งแชมพูแม่งสวะจัด ชอบกล้ามสินะถูกต้องครับ อ๋อไม่ชอบผู้หญิงหรอกครับชอบแต่ผู้ชายชอบเล่นตัวผู้ชายต่างหากล่ะครับ ยังไม่ ulti นะ damage กูไม่น่าพอด้วย
ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเราแค่จะเล่นลิฟต์อ่ะ มันอารมณ์มันมีตีต้องเล่นลิฟต์อ่ะ
เดี๋ยวกูรอด้วยเอ้าไม่ไม่อยู่ต่อ อยู่ต่อเมื่อกี้มึงได้นะ
เฮียจังหวะที่กูอยู่ต่อแม่งเดินมาจริงเมื่อกี้เหมือนเหมือนมันรู้
มึง แค่แค่อยู่แค่อยู่พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆมันไม่รู้ไม่รู้ ขอคลิปส่วนใหญ่ไม่ชอบผู้หญิงไปเผยแพร่ได้ไหมเฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ ป้อมแรกอะ
โอเคสวยเดี๋ยวล่างอีกกูจะโดนละ
มาเอาบนไหมมันไม่มีอันติแล้วไม่เป็นไรดันกลางก็ได้
แรงแรงแรง แรงหน้า
ไว้กับสองอันกูสบายแล้ว สรุปพี่หมูเต๊ะใหญ่จริงไหมครับกูเกิดปีงูใหญ่อะครับน้องปีมะโรงคิดเอา ดูดูชื่อปีเกิดกูด้วย
โอ้ อ่าสวย
กูอยู่ต่อได้อะ
มึงจะออกตัดโล่ปะเซอร์เพน
ก็คงจะต้องออกนะ
หรือมึงอยากเห็น หายไปนะ หรือมึงอยากเห็นลิโอนาเซอร์เพนไหม โอ้รอดอยู่นะรอดอยู่นะ โอ้โหเย็นมีสอง
กูเล่นมังกรได้ต่อด้วย
โอ้โหแฟดไอ้ที่
ได้อยู่
กูรับรับ เจ็บไม่ต้องรับอ่ะ โอ้หลังเข้าอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
หนีไม่ได้ โหมันดันจนแตกเลยเหรอไอ้เหี้ยคลาสสิกอ่ะ ออกซ้าย
ไม่ใช้โดด
เออ เรียบร้อยมึงตายแล้ว มึงตายไปแล้วอ่ะ
ดันบนต่อดีกว่าวะ
โอเคได้ปะล่ะ
ได้ละ
อุ๊ย โทษ
ไม่เป็นไร เฉียว ในป้อมนี้ก็คุ้มอยู่ กูเหมือนว่าไอ้โล่นี่ไม่ต้องจำเป็นแล้ววะกูเอาไอ้นี่มาเดี๋ยวกูแรงๆไปเลยคอลเลกเตอร์ ไอ อี สับตายหาหมดไอ้ทารุโร่อะ
เกาะ เกาะก็เกาะช่างแม่ง
เออ มันสับได้ทุกคนด้วยไง เออขอโทษขอโทษกูลืมกูลืมกูลืมว่ากูต้องไปฟันล่างไอ้เหี้ย ไม่ลงตอนนี้ไม่ออกรองเท้าตีไปหรอพี่เห็นเมน garen หลายคนมันมันมันเล่นรองเท้าสวิฟเนสสิ โอเค
เมื่อกี้เห็นมันโดดเล่นอ่ะ โอเคปล่อยไปปล่อยไป
ไม่อันติ
อ่ะกูกูถอยนะไหวอุ้ยเหี้ยชิบหาย
วิ่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเป็นแบบให้ อ๋อไม่ได้เป็นแบบให้
กูไปหาเลือดก่อนเดี๋ยวกูไปสับแม่งต่อไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่ทำกูกลัวนะคาติก
นี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีเรื่อง
ไม่เป็นไรกูยังกำลังรีเรื่อยๆตายไปไว้ไอ้เหี้ย
บัง ทำไร
ดับเบิลยู กูโกงดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปถ้าเกิดพร้อมก็ไปหากับเพื่อนหน่อยกูดันฟันล่างน่าจะเร็วกว่าไปถึงไอ้บารอนน่าจะตายละ อีพาร์ทสี่บวกเลสกูอยู่ได้เรื่อยๆ สิบศูนย์เลยเหรอตอนนี้มาเข้มๆเลย
นี่คนหรือเอสเปรสโซ่ครับ ระหว่างเพื่อน ระหว่างเพื่อนตีบอลลอนแล้วปอดเอาเวฟ ไปรอดปะมีเพื่อนทันปะวะ หมูเดินหากูได้ปะเฮ้ยเพื่อนวาร์ปนู่น
โอ้โหแคทลินได้ shutdown หนักแคทลินแฟตก็โอเคอยู่เออ ถอยนะไม่มีกูไม่ไม่ไม่มีโอ้โหไอ้เหี้ยถอยไงดีอะทีนี้
เฮ้ยหลบหมด
เออ ฟุกกันแหละเมื่อกี้
ก็ตีไปดิ
ถ้าอันติโดน
ไม่ได้เอ้าแม็กแม็กแฟด
อืม จบมังกรแล้วหนีกันดีกว่า เออไอ้เคสลีนเหี้ยเปรี้ยวนักแม่งเดินอย่างเปรี้ยวเลยแต่นึกว่าบ้านขายมะนาว
โอ้ เฮ้ยบ้านเขาไอ้หมูเว้ย โอ้เฮ้ยหมูกูเห็นนะอีไนท์อ่ะ
น้ำส้มสายชูได้ไหมเว้ยพี่ไม่ชอบเปรี้ยวแบบนั้นนะดิเดี๋ยวหมูตุ่นหล่อดีนนนี่ครับ เดี๋ยวหมูอยากเมนตัวกันไกลต้องหัดแบบไหนหัดแบบไหนหมายถึงอะไรอ่ะถ้าเกิดจะหัดเล่น top ที่สิ่งที่ดีที่สุดคือเล่นไปเรื่อยๆอ่ะน้องให้มันต้องรู้ matchup อ่ะ ไอ้เพื่อนไม่อยู่ไอ้ ฝั่งมันเคสลินไม่อยู่กูไปบวกกลาง
หลายหลายตี ก็ได้หลายตีนะ วือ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 ตัวปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอบขอบคุณซับครับพิสิทธิ์
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าแบกครับขอบคุณครับนะ
เออ ดีดีดี
ไม่ลืมที่จะขอบคุณหรอก
กึม
เออเคลลี่ไม่เล่นแล้วปะ
เหมือนจะไม่เล่นละเฮียมันเจอแมสศูนย์เจ็ดไปกูว่ามันก็คงไม่กดต่อแล้ว ไอ้แมสนี่แม่งนักเทรดทีมชาติอะ แต่ชนะไหมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลัง เอ้ามันให้ได้แค่สามมันไปไม่ถึงมึงอะ
มึงเรียงลำดับยังไงคนสำคัญเนี่ยไอ้สัส
ไม่กูก็กดเรียงเรียงไปปกติมันได้สี่ไม่ใช่เหรอ